เชื่อมโยงคีย์เวิร์ดและหัวข้อไปยังบทความที่เกี่ยวข้องนะคะ ในส่วนของ Topic Finder นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ One Database One Concept Two นะคะ ฐานข้อมูลในวันนี้คือ ฐานข้อมูล Gale Academic OneFile Select ค่ะ เป็นฐานข้อมูลสหสาขาวิชาจากสำนักพิมพ์ Gale นะคะ เครื่องมือที่เราจะมาแนะนำในวันนี้คือ เครื่องมือค้นหา Topic Finder นะคะ ซึ่งมีการเชื่อมโยงคีย์เวิร์ดและหัวข้อไปยังบทความที่เกี่ยวข้องนะคะ ในส่วนของ Topic Finder นะคะ อยู่ถัดลงมาจากช่องการสืบค้นนะคะ อยู่ในส่วนของเครื่องมือสืบค้นค่ะ คลิก Go to Topic Finder นะคะ พิมพ์คำคีย์เวิร์ดนะคะ จากนั้นกดค้นหาค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์ในลักษณะที่เป็นคีย์เวิร์ดที่มีความเชื่อมโยงกับคำสืบค้นของผู้ใช้นะคะ โดยเรียงลำดับตามปริมาณของบทความที่ค้นพบนะคะ ข้อมูลที่ถูกค้นพบมากที่สุดนะคะ จะเป็นสีแดงค่ะ และเมื่อเลือกในส่วนของคีย์เวิร์ดใดนะคะ ก็จะมีการแนะนำบทความให้อยู่ทางขวามือนะคะ แล้วก็จะมีการระบุจำนวนข้อความจำนวนบทความอยู่ในวงเล็บด้วยนะคะ เราก็สามารถเลือกบทความให้ตรงกับหัวข้อที่เราสนใจได้เลยนะคะ จากชื่อบทความ ปรากฏรายละเอียดของตัวบทความนะคะ และมีแถบเครื่องมือต่างๆอยู่ทางด้านบนนะคะ เช่น Cite หรือการอ้างอิงนะคะ การ Send to นะคะ หรือการส่งต่อไปยัง Google Drive OneDrive หรือว่าอีเมลนะคะ ดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็เครื่องมืออื่นๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หากชอบหรือว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง AREC MSU Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ